อ่ะไอ้นายมาบ้านมีอะไรเนาะ อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ อืม อะไร
ขากล้องเจ้ามันตั้งได้หรือเปล่า
โอ้ มาจับมันเลย เออไม่เป็นไร
อืม
อ่ะมันมีขา
นี่ขา
ขาคนก็พอแล้ว
โอ้
โอ้ ยังเหรอ <laughs> โอ้ไม่มีข่าวดีนานแล้วดีใจจังเลย
เอา มอบข่าวดีไปตรงเคร่เลยเอา
เดี๋ยวโอ้อะไรวะ
มอบตรงเคร่เลย
ไก่เหรอ
ฮะมันลังเหมือนไก่บ่
เดี๋ยว <laughs> อะไรไก่โอ้เราไม่ได้มีข่าวดีนานแล้ว โอ้เห็นแล้วเห็นคนแล้ว โอ้ยครับผม
เห็นผลแล้วเหรอ
ครับ
ฮะ
ไม่มีขากล้องเลยนะก็โอ้โหอะไรนี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
จากคุณแม่วารุณี
โอ้ขอบคุณมากผมครับ
เออ
โอ้ไม่ดีชื่อเมียวรินานแล้วนะ
ทุกท่านได้แบบนี้เหมือนกันหมดเลย
เหรอ โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้ย
นะ
ครับผมครับ เออโอเคโอ้เมียวรุณีเนาะใจดีจังเลย
เออ รวม ใช่ของพี่เอกเขาก็ได้ของเขาต่างหากแล้วอ่าแล้วก็อันนี้ก็ของลุงศาสตร์แกก็ได้ต่างหาก
โอ้ เหรอ โอ้โห เหรอ
อ่าส่วนของผมก็เท่ากันเหมือนกันหมดเลย
เออ โอ้ขอบคุณมากครับผมครับ
นะน่าจะ
นึกว่าลืมพี่บ่าวแล้วนึกว่าลืมทีมงานแล้ว
น่าจะประมาณสิบโลทุกลังแล้วมั้ง
เออ
เอาแกเบิ้งไป
โอเคเลย
ไปเดี๋ยวผมถือให้กล้องนะ
โอ้ ยังเหรอ
แล้วถือกล้องให้พี่บ่าวกันนะท่าน
หา หาหาซัมต้าก่อน
จากคุณแม่วารุณี นี่นะ
ขอขอก็ชมเลยนะ
พี่พี่บ่าวเหมือนจะลาบปาก
ขอชมหน่อย ขอขอชมขอชมหน่อย
<laughs> เออ
ไม่รู้แบบ แกจะดีมากนะ เนาะ ขอชมเหรอ
ใช่
คือแกแบบยังไง
ท่านท่านก็ส่งมาเรื่อยๆอยู่
เออนั่นแหละ ไม่รู้แกไม่แกโกรธแก
แกแกมีโชคนะ
แกโกรธคนเป็นหรือเปล่าไม่รู้
แกแกมีโชคแกมีโชค
เห็นรักคนแกชอบเออแบบ
เออ
ไม่แบบเออเธอสุดยอดอ่ะ โอ้ยังเลย
ยังยัง
โอ้ใบกล้วยเหรอ
โอ้ แหนมหรือเปล่า
โอ้ไอ้พี่นะป๋าเต็มอันนี้นะครับผมไอ้พี่นะ คุณยายผมไปไหนมา โอ
โอ้โห
้สวยงามมากนะครับผมโอ้ขอบคุณมากนะครับผม
และที่สำคัญ
ฮะ
สิบโลพุ่นนะ
โอ
กิ้นเข้าไป
ดู
เออเฮาเฮาไปซื้อในตลาดนัดเนี่ยโลนึงเท่าใดนะ
เอาผม
โลนึงก็แพงอยู่ได้เนาะเฮาซื้อประมาณโลนึงเนี่ยเนาะเฮาไป
เออ เออ ไม่รู้เลยแต่แต่เราไม่มีไม่มีโอกาสซื้อหรอก
สิบโลนี่เนาะมันหลายได้เนาะ
เออ ครับผม
เออ
โอ้ไม่รู้ขอบคุณไงเนาะ
เอาขอบคุณเพิ่นเจ้าบานเนี่ย
ครับครับก็ขอบคุณแม่วันนี้มากนะครับผม
เออ
ความมีความสุขความเจริญนะครับ ยังยังไม่ลืมกัน
เออยังไม่ลืม
<laughs> ผมก็ยังไม่ลืมนะผมยังจำได้อยู่นะครับจำได้ตลอดไป
เออ ไปไปไปชิมมึงดูไป
อ่ะ
เดี๋ยวถือให้
เออจับเลย
เออไปไปไปชิมชิมชิมหน่อย
ตัวหวานหวานหวาน
ชิม
โอ้
ชิมหน่อยอร่อยจากสวนได้นี่ไง
เหรอส่วนของแกงเหรอ
อ่าไม่ไม่จากสวน
โอ้โห
จากสวนสดสดจากสวนคือส่งตรงมานี่ไม่ได้ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อ๋อแกสั่งมาเลยใช่ไหม
ใช่สั่งจากสวน
โอ้ยวันนี้คุณยายคุณพ่อผมน่าจะ
ประมาณนี้ น่าจะอร่อยอร่อยเลยเนาะ
หายเหนื่อยเลย
เออเฮ้ยมาแล้วบ่
อืม
อืมเป็นไง
หวานมาก
เออ
หวานฉ่ำ
ฉ่ำเลยเนาะ
ฉ่ำเลย
อร่อย
อืม
เออ
อืม คิดถึงพ่อแม่ผมแล้วเนี่ย
ใช่ละตายายไปไหนล่ะ
นู่นตายนู่นควาย
โอ้เดี๋ยวก็ได้กิน
เดี๋ยวยายก็ไม่รู้ไปไหน
เออ
น่าไปออกหาญาติมั้ง
อ่า
อืม มาตาผมมาเนี่ย
เออแจ๋วเลย
ตาผมกินเนี่ย
อืมของดีของดีของดี
นายนายหายหายเหนื่อย
ของดีทุกท่าน
ครับผม
โอ
ขอบคุณมากขอบ้คุณครับผมคือนี่ขอบคุณหลายครั้งแล้วนะคือ
ย เงาะ เงาะโรงเรียน
อืมเหรอ
ไม่รู้เลยเงาะอะไรไม่รู้นะ
อืมเงาะโรงเรียนหวานมากน่าชิมเลย
ผมเดี๋ยวผมไปแกะของผม
เดี๋ยว ครับสวัสดีครับมาเนี่ยเงาะมา เอาเงาะรู้เร็ว เร็วเงาะกินเร็ว เงาะแม่ว่าตรงนี้เร็ว
น้องอามมาแล้วท่าน
อ่าลูกรู้เดียวพอ
คนละอาม คนคนละอามเนาะท่าน
อืม
นี่อามบ้านมะกรูดมะนาว
พ่อมันเลย ชิมชิมดูชิมเงาะหวานเจี๊ยบเลย
อ่ะ
อืม
อ้าวคุณตามาแล้ว
ตามมาแล้ว
คุณตาพอดีเลยชิมเงาะทันทันเขาเฟรมเลย
เออ คุณยายไปไหนไม่รู้
มันไม่บอก
อืมแม่ว่ามีส่งให้ทุกคนเลย
อ๋อ
คุณแม่วารุณีผู้ใหญ่ใจดี
อืม พอให้เนี่ยครับนี่ <laughs> อืม
ขอบคุณหลายๆ
อืม จะส่งตลอดเลยทุกอย่างก็ส่งมาตลอด
เป็นไงคุณตา
มาเจี๊ยบเลย
หวาน
มานี่เหนื่อย
ยังไม่ทันกลืนหวานแล้ว <laughs> เออหวานจะย่อย
หวานใจจ้อยเลย
มานี่เหนื่อยเหมาะเลยใช่ไหม
อืม
อืม
แช่ตู้เย็นเนาะ
อ่า
เทตู้เย็นไว้
เออเดี๋ยวคุณยาย
เหลือสิบโลคนนะกินเข้าไป
โอ้
เต็ <laughs> มร่างหมดเลย
แถวบ้านเรายังมียังยังไม่มีตลาดเนาะ
มันมันมีแต่มันแพง
เหรอ
มันแพง
สี่สิบห้าสิบเนาะ
เออวันนั้นซื้อครึ่งโลกิน
อืม อืม
ซื้ออยู่ครึ่งโลกินแต่ว่ามันไอไอตัวนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วเราซื้อนะ
อืม
ไอไอขนมันนี่มันเริ่มเหี่ยวแล้ว
อืม อันนี้มาจากสวนแล้วนะต่างตรงมาสวนเลย
อันนี้ สดจากสวน
สดๆเลยเนาะ
อืม
เออเพิ่นเอามาจากสวนเพิ่นก็ส่งมานี่เลย
สุดยอด
ไม่ได้แช่ไม่ได้บ่มไว้นาน
อืม
สดจากสวน
หวานจีจ้อย
อ่าหวานอร่อย
อืม
หอม
เดี๋ยวคุณยายมาก็
เออ
อย่ายิ้มเป็นนะวันนี้ หาย
อยากกินอร่อยเลย
<laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่รู้
เออ
นะครับ เอฟ ซี นะ
โอ้เนาะ
เดี๋ยวอร่อยเออเอา
เอา ก็ขอบคุณแม่วารุณีครั้งนึงครับขอบคุณครั้งนึงนะครับผม
เอออร่อยอร่อยเลย
โอ้ พูดจริงผมชอบมังเงาะนะ ผมชอบกว่าทุเรียนนะ
ชอบกว่าทุเรียนนี่บอกโอ้ผมว่า
โอ้ชอบกว่าอันนี้อันดับหนึ่งผมอ่ะ
อันดับหนึ่งเลย
เออหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่องผลไม้อ่ะ
เรื่องผลไม้เงาะคืออันดับหนึ่ง
อืมหนึ่ง ใช่
จ้าใน
อยู่เป็น
เออ
หลัง
อะ
พี่บ่าวอยู่เป็น
หลังก็อย่างนี้เพิ่งรู้เลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ คือผมผมพูดจริง
พูดจริงเนาะ
พูดจริงจากใจจากก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเงาะจะมาอีก
อ๋อ
เออผมตั้งเจตนาแล้วว่าเงาะคือของผมชอบอันดับหนึ่ง
โอ้แสดงว่าถูกใจมากเลย
เออ เออไม่ใช่พูดเอาใจคือพูด คือตั้งแต่นานแล้วอ่ะ
บายเลยบายเลยมีบายมีเงาะบายเลยมาเดินมาได้กัน
เออ
เออ
เนาะ
ไม่ก็ชอบแต่ชอบอันดับหนึ่งไงล่ะ
อ่าชอบชอบกว่าอย่างอื่น
เออก็ว่าอย่างอื่น
บรรดาผลไม้
เออแต่ถ้าทุเรียนมาก็ชอบเงาะอยู่ <laughs> ทุเรียนมาก็ชอบเงาะอยู่ระดับหนึ่ง
เออเอา
อืมโอเคหวานมากหวานจ้อยๆนะครับผมเอฟ
นี่นะท่านนะ
ซี อืม
ก็มาส่งมอบนี่ตรงมานี่เลยนะทุกท่านไม่เข้าบ้าน
มีมีใครบ้างมีเอกกี้ยัง
ได้ได้อยู่
เดี๋ยว
ได้อยู่นะกัปตันก็ได้
อืม อืม
ท่านส่งมาให้ไปให้ทุกคนตามที่อยู่เลย
ที่ที่ที่มา
ของส่วนของพี่บ่าวอยู่ใกล้ผมผมก็เลยเอาเอามามอบให้กับตัวเลย
ที่มาเก่าเนาะคือแกก็
แกแกไม่ลืมแกมอบให้ทุกคน
อืม เราก็ไม่ลืม
เออเราก็ไม่ลืม
อืมใช่
เออเราก็ขอบพระคุณ
คือผู้หญิง เอฟ ซี เราที่เราต้องดูใจเราจำได้หมดแหละ
จำได้หมดแหละ
ไม่รู้เนี่ย
เออ
ถ้ามีเงาะชิถ้ามีเงาะอย่างงี้ยิ่งจำได้ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นก็จำได้ตลอดแหละ
เออเอา
แล้วก็ตลอดไปนะครับผม
โอเคครับผมขอบพระคุณคุณแม่วารุณีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ส่วนของผมเดี๋ยวจะ